หยุดยาวเทศกาลระวังคลัสเตอร์ใหม่ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกันกับข่าวสั้นกรมควบคุมโรคนะคะ พอใกล้ถึงสิ้นปีนะคะ ก็จะเป็นช่วงเทศกาลหยุดยาวที่ประชาชนจะได้กลับภูมิลำเนา ท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ การกลับไปพบปะเพื่อนญาติพี่น้อง เพื่อทำกิจกรรมร่วมกันค่ะโดยวันนี้นะคะกรมควบคุมโรคจะยกตัวอย่างสถานที่ที่อาจพบการติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนมากขึ้น หรือเกิดคลัสเตอร์ใหม่ 2 สถานที่มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ตลาดนัด เมื่อถึงช่วงวันหยุดยาวนะคะ ก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นค่ะ ดังนั้นก็ขอให้เคร่งมาตรการ COVID Free Setting นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ลูกจ้างพนักงานค่ะ ควรได้รับวัคซีนให้ครบโดสนะคะ การจัดสถานที่ไม่ให้มีการแออัดค่ะ อากาศถ่ายเทดีนะคะ พร้อมทั้งเคร่งครัดมาตรการส่วนบุคคล ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ กลับบ้านแล้วต้องรีบทำความสะอาดร่างกายทันทีค่ะ แล้วอีกหนึ่งสถานที่นะคะคาดว่าน่าจะมีหลายคนนะคะที่ชอบไปรับประทานร้านอาหารร้านชาบูหมูกระทะต่างๆนะคะ ซึ่งการรับประทานอาหารร่วมกันระหว่างบุคคลนะคะ ก็จะมีความใกล้ชิดคลุกคลีกันเป็นเวลานานค่ะทำให้มีความเสี่ยงติดเชื้อมากขึ้นได้นะคะสิ่งสำคัญนะคะที่จะป้องกันตนเองแล้วก็ผู้อื่นจากโควิดทุกสายพันธุ์ได้ค่ะ ก็อย่าลืมที่จะฉีดวัคซีนทันทีที่ถึงคิวนะคะ สวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องตลอดเวลา รักษาระยะห่างและหลีกเลี่ยงฝูงชน เปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก และควรที่จะล้างมือเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคได้นะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ